วันนี้วันที่ 14 ตุลาคม 59 นะครับ นี่เป็นภาพที่ผมสเก็ตมาจากแบบพญานาค อาจจะไม่เหมือนของเขา แต่ก็ได้เป็นแบบเราก็ดีนะ มันจะเป็นแบบของเราดู ตอนนี้น้องส้มผักเป็นคนราชบุรีผสมอุดรใช่ไหม
ครับ
เป็นนิสิตปริญญาโทปีที่เท่าไหร่
ปีที่ 3ครับ
ผมมาสมัครเป็นลูกศิษย์นะครับ <laughs> นี่ถือว่าเป็นครูของผมเลยนะ ก็มีดินเหนียว อันนี้ดินเหนียวจากจังหวัดอะไร
อันนี้ดินจากสมุท
ราชบุรีสมุทรปราการนะ
รปราการ
ก็ตอนนี้น้องส้มผักนะครับกำลังทำอยู่ ก็ผมก็ Sithichok เบญจชยะมาหาอาชีพเสริมทำหัวพญานาคเดี๋ยวไปปั้นเป็นตัว เริ่มจากเรียนกันดินเหนียวแล้วเดี๋ยวไปประยุกต์อย่างอื่นได้เลยฮะ ต่อไปก็ดูเบื้องหลังการทำงาน คือจำแบบไม่ได้ก็เลยทำอันนี้มาก่อน ก็คือโปะไปตามส่วน ในตอนแรกเนี่ยเราก็จะทำเป็นโครงเป็นหัวเหมือนหัวคนเนี่ยเป็นโมเดลนะ ที่ยังไม่มีรูปร่างหน้าตา ปั้นขึ้นมาเป็นนูน อันนี้คือเอาครึ่งหนึ่ง การเรียนรู้คือเรียนไปทีละครึ่งก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเยอะเกินใช่ไหมครับ
ครับ
แต่เมื่อทำจริงๆเราปั้นมาเป็นหัวเต็มเลยใช่ไหม อันนี้คือให้มองภาพออกน้องเขาบอกว่าต้องส่องข้างๆเลยว่านูนได้ไหมอะไรได้ไหม ตอนนี้เป็นส่วนของการเสริมในส่วนของลายไทยที่เป็นส่วนรายละเอียดแล้ว แล้วก็มีการใช้ไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไร
ไม้ปั้นครับ
ไม้ปั้น ใช้ไม้ปั้นในการ ขูด แต่ก่อนตอนแรกที่ขูดก็คือวาดลายก่อน ใช้ไอ้นี่ KFC เนี่ยนะ <laughs> หาไม่ยากนะ โอเคโอ้ใช้ได้ใช้ได้เพิ่งมองไงแหมฮาเลยนะ
อุปกรณ์ดัดแปลง
แต่พี่ซื้ออุปกรณ์ไว้หมดแล้วหลายปีแล้ว อ๋อ แล้วงี้มางัด คือเนี่ยก่อนทำเนี่ย เขาต้องมีแบบในใจมาแล้วแหละใช่ป่ะ
ครับ
เคยเห็นของจริง ก็ดูนะ ตรงส่วนของปากเนี่ยก็จะแงะนี่มา ตรงส่วนแก้มก็แงะนี่ขึ้นมา อันนี้ดูเป็นครูไปเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะใช้เป็นแบบในการต่อไป ไปถ่ายทางนู้นเดียว เริ่มจะเป็นรูปเป็นร่าง ในส่วนของมิติก็สังเกตดูนะ เข้าท่า พอดีว่าพี่โชคไม่เคยปั้นมาเลยไงครับ
ครับ
ปั้นแต่วัวแต่ช้างแค่นี้แหละ แล้วก็ตัวที่มันเป็นพื้นๆนะ
ครับ
พอนาคนี่คือในชีวิตเราไม่เคยจำเลยไง ว่าเป็นยังไง เห็นแต่งู งูนี่มันปั้นง่ายเพราะว่าหัวมันทู่ๆใช่ไหมครับ พอเป็นนาคนี่ไปต่อก็ลำบากในการทำเอง โอ้เยี่ยมมาก เริ่มดูเป็นรูปเป็นร่าง เดี๋ยวจะเก็บไว้เป็นแบบเลยแล้วเดี๋ยวพี่อาจจะยืมไม้ปั้นอีกอันหนึ่งนะ
ไม้ปั้นสงสัยให้ไปไม่ได้ครับ <laughs> ผม
หมายถึงอะไร
ไอเนี่ย
อ๋อไม่ใช่ไม่หมายถึงว่าไม้เนี่ยมีป่ะ
อ๋อเอาไปเลยครับ
เดี๋ยวขอซื้อต่อหน่อย
อันนี้ผมให้เลยครับ อันนี้คือแบบ
เดี๋ยวให้ค่าขนมเป็นค่าสอน
โอ้ ไม่เป็นไรครับ
เฮ้ยพี่ให้เพราะว่า ส่งเสริมการศึกษา
อันนี้คือแบบที่พี่เขาวาดขึ้น
อ๋อ ตรงนี้พี่ลืมวาด มันจะเป็นอย่างนี้ ให้น้องดู
คราวนี้พี่ก็มาไล่บากลายครับอันนี้คือผมขึ้นเป็นโครง
น้องช่วยทำตรงนี้หน่อย จะเป็นลักษณะไหน แล้วตรงข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นเกล็ดใช่ไหมในตามจริง
ครับ
ช่วยทำตรงเกล็ดให้ดูหน่อยว่า เหมือนเกล็ดปลาครับประมาณนั้นนะนี่พี่คร่าวๆนะ เหมือนกันเหมือนเกล็ดปลา สักนิดสักนิดหรือจะทำให้เสร็จไปเลย
โอ้ไม่ไหวมันต้อง
อ๋อแต่ส่วนตรงนี้เราก็ทำเหมือนกลีบดอกบัวอะไรตาม
ครับ
ไปเลยใช่ไหมจินตนาการไปเลยใช่ไหม
ใช่ มันไม่มีแบบตายตัวมัน
ไม่มีแบบตายตัว
ไม่มีใครรู้ว่าพญานาคของจริงไง
ใช่นอกจากคนเคยเห็นนะ
ครับ
มีอยู่แต่เราก็ไม่รู้เพราะเราไม่เคยเห็นใช่ป่ะครับ
เราเห็นแค่แบบที่เขาสร้างสรรค์ขึ้น
ใช่ใช่
อันเนี้ยก็แค่ ไม่อยากได้ลายแล้วแค่บาก
อ๋อ ให้เป็นเหมือนกลีบดอกไม้อะนะเปรียบเทียบอะนะ
ใช่
มีการโค้งเว้าอะไรเงี้ยนะ ไม่ได้ยากเลยนะครับ
ไม่ได้ยาก
แล้วถ้าตรงส่วนตาต้องทำเช่นใด เดี๋ยวทำให้ดู
ปั้นกล มกลมๆแปะเข้าไปเลย
ปั้นกลมๆแปะเข้าไปเลย
ครับ
แล้วตรงส่วนของตาดำหรืออะไรล่ะครับ
ตาน้ำ ก็กลมๆซ้อนเข้าไป
จริงๆตรงเนี้ยของบางคนเขาจะเป็นเหมือนแบบ เกล็ดอย่างนี้ เข้าใจฮะแต่เราไม่ต้องมีก็ได้ใช่ไหม
ครับ แล้วแต่เราเลย
แล้วแต่นะโอเค จริงๆส่วนเกล็ดเนี่ย ถ้าเป็นงานดินเหนียวเราก็ ใช้ไอ้นี่เลยใช่ไหม
ครับ
แต่ถ้าเป็นทั่วไปเราอาจจะทำเป็นเกล็ดเล็กๆเป็นเหมือนกันแหนะก็ได้ใช่ไหมหาบล็อก
ครับ ปั้นแปะแปะแปะเข้าไปเลยก็ได้ครับไม่ต้อง
อ๋อปั้นเป็นเกล็ดแปะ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 
ครับ
ตรงนี้ก็จะทำอย่างนั้นก็ได้ใช่ไหม
ใช่
ได้หลายวิธีใช่ไหมครับ
ครับ
ตามแต่เรานะ
ตามแต่เราเข้าใจ เพราะว่าเรามีโครงสร้างใหญ่ละคือนี่
ครับครับ
นี่คือที่พี่สเก็ตนะครับโอ้โห
อ่า
<laughs> ไม่ใช่ดินน้ำมัน ดินน้ำมันมันจะละเอียดลงไปอย่างนี้อันนี้คือคร่าวๆโครงสร้าง
<laughs> ครับ และดินเหนียวถ้าพี่ไม่อบตั้งไว้อยู่ได้นานไหมมันจะแตกจะร้าวพังไหม
แตกจะร้าวพังไหม
เนี่ยโมเดลเนี่ย
ก็แตกครับ ก็ถ้ามันอยู่ในแผ่นเนี่ยมันแตกมันก็ไม่ไปไหนอ่ะ
อ๋อ
ก็อยู่เนี่ย
หรือไปฝากเขาอบเตาเผาก็ดีใช่ไหม
ไม่ต้องอบก็ได้
ไม่ต้องขนาดนั้น
มันไม่ได้ผสมแบบดินเผาอบไปมันจะระเบิด
อ๋อเอาเหรอครับอ๋ออันนี้ดินเหนียวคนละแบบเหรอครับ
ใช่ครับ
พวกนั้นเขาต้องไปทำกรรมผ่านกรรมวิธีอะไรอ่ะ
อันนั้นเป็นดินเซรามิกดิ
อ๋อ
นราชบุรีอ่ะใช่มันจะมีก๊อกอันนั้นจะมี
ดินคนละชนิดนะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอย่างนี้ก็ถือว่ากำลังดีนะ
<laughs>
ไม่น้อยไม่เยอะนะ
ครับ
พอถ้าเยอะกว่านี้ปั้นหน้ามืดอะใช่ไหมครับ
ครับ
เอาดูรู้ว่าเป็นนาคโอเค
คงไม่จบวันนี้ <laughs> นี่คือ
<laughs> อย่างเงี้ยกำลังเข้าท่าแล้ว
เร็วสุด
โอเค
ไปอีกที่ผมไม่ได้ทำ มือสั่น หิวข้าวเนี่ย <laughs>
ก็ที่แรกผมจะไปหานิสิตปริญญาตรีปี 5เขาไม่อยู่ ก็เลยเคยมาที่เนี้ย หลายปีมาละเวลาสงสัยอยากรู้ความรู้อะไรก็จะมาที่นี่ คือ ประติมากรรมป.โทมหาวิทยาลัยศิลปากรนครปฐม ก็จะเจออาจารย์ท่านหนึ่งเป็นศิลปินแห่งชาติท่านชื่ออะไร
อาจารย์เขมรัตน์กอง
อาจารย์เขมรัตน์กองสุข คือท่านเก่งมากเคยมาเห็นท่านปั้นพระไปของวัดของเจ้าฟ้าหญิงอะไรไม่รู้นะจำชื่อไม่ได้ ก็แกใจดีท่านก็ใจดีตอนนี้ก็เลยมาคุยเด็กเล่นมาคอสกันอยู่รบกวนหน่อย <laughs> ก็โอเค สิ่งที่ต้องการคือพี่ต้องการแม่แบบ อันนี้แหละสำคัญ
ครับอันนี้ต้องไปฝึกทำเองครับ
ได้เพราะว่าถ้ามันไม่มีแม่แบบเนี้ย เราก็ไปไม่ถูกนะ
ครับ
คนไม่เคยเรียนรู้มาเลย ส่วนในแบบอื่นๆก็ทำได้ถ้าอยากจะทำ
ใช่
ก็เริ่มจากโครงสร้างอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับ
แต่ที่เราเห็นในประเทศไทยนี่จินตนาการหลากหลายเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ตำบลอำเภอหนึ่งมันอยู่ที่ช่างปั้นน่ะใช่ไหม ว่าเขาจะประยุกต์ไปยังไงเขาใช้คำว่าพญานาคประยุกต์ได้นะ
ครับ
ตรงส่วนสีสันถ้าเราไม่เห็นของจริงเราก็จินตนาการได้ใช่ไหมครับ
ได้
เอาสีหลักเป็นแบบนะ
ครับ
งานศิลปะไม่มีอะไรผิดถูกต้องไหม
ใช่ครับ
แต่คนที่เขารู้จริงเขาเอ้ยมันไม่ใช่อย่างนี้เขาก็จะขัดใจนิดนึงนะ
ก็
แต่จริงๆไม่มีการแบบจะมาว่ากล่าวอะไรมากมายไม่มี
ครับ แต่เราก็ต้องเข้าใจสิ่งที่มันถูกต้องก่อน
อ๋อ
ถ้าอยู่ดีๆเรา กระโดดไปสร้างสรรค์อะไรก็เหมือนเล่นดนตรีอะครับถ้าเราไม่ไล่สเกลไม่เป็น
ครับครับ มั วแน่
ใช่ครับ
ออกมาไม่ดี
มันก็ไปเรื่อยครับ
ครับ
เพราะว่าคำว่าดีแต่ละคนมันก็ต่างกันไม่รู้ว่าแต่ละคนเขาต้องการ ดียังไง
อืม แล้วน้องส้มผักเริ่มแกะพญานาคเมื่ออายุเท่าไหร่
อืม <laughs> เนี่ยครับ
แกะเล่นเลยไหมแกะเล่นเล่นเลยไหม
แกเล่นๆนะครับ
หรือว่าแกะตอนเรียน
ไม่ก็ให้บอกถ้าบอกตรงๆก็นี่ก็ครั้งแรกของผมครับ
เก่งครับ <laughs> โอ้แต่ดูดีดูดี เอาในชีวิตไม่เคยแกะมาก่อนเลยอ่ะ
เคยอยู่ครับ
อ๋อเคยอยู่นะแหมมีมุกนะ
<laughs> แล้วพี่เปิดเลยฮะ <laughs> โอ้ยไม่เรียนแล้ว
<laughs>
เคยรับจ็อบตามวัดตามอะไรหาตังเรียนครับ
อ๋อตัวใหญ่สุดตัวแค่ไหน
ตัวใหญ่สุดก็
กี่เมตร เอาหัวแล้วกันหัวเท่าไหร่ลูกบาสหรือใหญ่กว่านั้นอีก
หัว2 เมตร
หัว2 เมตรโอ้โหกี่หัวกี่เสียน
นะครับ
มันมีกี่เสียนที่ไปปั้นนะเสียนเดียวเลยป่ะ2 เมตรเนี่ย
9 เสียน
อ๋อ9 เสียนเลยนะ
ก็มีพระส่วนมากรับพระ
ครับ
ปั้นพระใหญ่สุดก็หน้าตัก9 เมตร
แต่ถ้าพี่จำไม่ผิดพี่เคยเจองูมีหงอนนะ ตกใจเฮ้ยงูอะไรมีหงอนอาจจะเป็นพญานาคแปลงร่างมาก็ได้ฮะ
ครับ
แต่งูยิ้มเคยเจอ
อ่ะ พี่ใส่อันนี้เลยครับพวกนี้
ใส่อะไรครับ
ใส่ลายใส่อะไรพี่เลยอันนี้คือโครงสร้าง
แล้วเวลาใส่ลายเราแค่ทำให้มันเป็นร่องเป็นเส้นแค่นี้ใช่ป่ะ
ใช่
แล้วต้องขูดอะไรออกอีกไหม
นะครับ
ต้องขูดอะไรออกอีกไหม
ไม่ต้องครับคราวนี้เพิ่มอย่างเดียว
เพิ่มอย่างเดียว
ใช่เหมือนอย่างนี้ก็แค่ บากนิดนึง
และเพิ่มตรงไหน
ตรงที่พี่ดออิ่งครับ
เอาทำให้ดูสักจุด คือพี่ยังไม่เข้าใจนะตรงที่แบบจะเพิ่มตรงไหนอะไรเงี้ย มันจะมาตุยตรงไหนอะของลายพวกเนี้ยใช่ไหม
ครับ
ตรงนี้คือไม่มีความรู้
แค่จิก จิกให้มันชัดขึ้น
ตรงไหนที่คือคำว่าเพิ่ม เอาดินมาเพิ่มหรืออะไร
เนี่ย ส่วนที่เพิ่มก็คือตรงเนี้ยเนี่ยที่เราเพิ่มเข้าไปจากไอ้อันเดิมเนี่ย
เพิ่มนี่ใช้คำว่าใช้ดินเหนียวมาแปะเพิ่มป่ะถูกต้องป่ะ
ใช่
ให้มันนูนขึ้นใช่ไหม
ครับ
ถ้าทำให้เสร็จไปเลยจะนานไหม
นานครับ เสร็จสวยแต่ผม งานผมก็มี
ให้พี่ไปจินตนาการนะ
ครับ นี่ส่วนปากเนี่ยมันนาน เครื่องมือเล็กๆค่อยๆครับตอนนี้ก็อยู่ที่พี่จะเอาละถ้าพี่เอาพี่ก็กลับไปตั้ง
ครับ
นะแล้วพี่ก็ ปากนั้นเนี่ย แล้วพี่ลอง อ่ะเลย
อืมได้ ขอบใจมาก มันใกล้จะมืดแล้ว
ครับผม
พี่ควรจะ
ตาผมไม่ค่อยดีแล้วครับผม
ทำให้มันเสร็จตรงนี้ใช่ไหม
เนี่ยครับ ก็ประมาณเนี้ยแล้วคราวเนี้ยไอ้เรื่องเนี้ยเราจะใส่ยุกยิกยุกยิกเล็กๆอะไรก็ได้แต่อย่าให้มันเลยหรือเข้าไปทำลายไอ้โครงสร้างที่ทำไว้ตั้งแต่ทีแรก
อืม
ครับ เหมือนอย่างเช่นจะทำปากอย่างเงี้ยมันปันอย่างนี้พี่ก็แค่ ลอง
แค่นี้ก็เป็นฟันแล้ว
ใช่ <chuckles>
ไม่ใช่ว่าเป็นซีกใหญ่ๆไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นครับ ซี่ก็แค่เนี้ยทำอย่างเงี้ย
อ๋อ
จึ๊ก
อ๋อ แล้วตรงส่วนของเขี้ยว คือส่วนของเขี้ยวนั้นน้องส้มผักก็บอกว่าทำอย่างนี้ก็ได้มันจะดูน่ารักนะ
ครับ
ส่วนเกล็ดนี้ทำเป็นลักษณะอย่างนี้ไปเลยได้ ขีดเหมือนตารางหมากฮอตนะ
ครับ
แต่เฉียงๆอันนี้ก็เป็นอีกสไตล์หนึ่ง
ครับ ครับ
ซึ่งง่ายด้วยใช่ไหม
ง่าย
แล้วตรงข้างในต้องเพิ่มอะไรป่ะ
ในก็แค่
อ๋อทำรอยเหมือนลายไทย
ครับ
ไม่ต้องโค้งตรงๆก็ได้
ตรงก็ได้เพราะว่างานเล็กถ้างานใหญ่ก็ใหญ่อีก
อ๋อจะละเอียดมากกว่านี้ใช่ไหมหมายถึงว่างานเล็กไม่จำเป็นต้องนั่นมาก
ครับ ครับ คนอาจจะจุดตรงนี้
อย่างนี้ถือว่าเสร็จแล้วใช่ไหม
ครับถือว่ามีเขาโครงคราวนี้ก็
ถ้าสมมุติเราทำขายแค่นี้ก็ได้ไหม
อันนี้ไม่รู้ครับผมไม่ใช่คนซื้อ
อ๋อไม่รู้ใช่ไหมอ๋อว่าเขาจะชอบเปล่าใช่ไหม
<chuckles> ใช่ครับอันนี้ต้องไป ตีตลาดเองนะ
อ่า ว่าละเอียดแค่นี้เขาพอใจหรือยัง
ใช่ครับ
อืมเยี่ยมมากโอ้โหนะครับอ่ะน้องส้มผักเริ่มได้เลยครับ ไม่ยากใช่ไหม
ไม่ยาก
แล้วก็ใช้ปลายมีดขีดๆใช่ไหม
ครับ
จะดูขลังกว่านะ
ครับ
เหมือนแบบมีอายุ เป็นพ่อปู่อะไรเงี้ยนะ
ครับเนี่ยครับจบแล้ว
จบนะแล้วก็เอานี่ขีดเป็นเส้นขนใช่ไหม
ใช่ ลงไป
อ๋อเป็นเส้นๆอย่างนี้นะ
ประมาณ
ซ้ายขวาซ้ายขวานะ
ครับ คือเสน่ห์ของลายไทยมันคือเส้นที่มันมารับกัน
อืม
ครับมันไหลมันลื่นไหลมันจังหวะ
ครับ
เรื่องของจังหวะ เรื่องของการไหล
มีอะไรอยากพูดเชิญเลยครับเผื่อวันหนึ่งข้างหน้าใจอ่อนพี่ไปลง YouTube ดังไง
อ๋อไม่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 อย่าเอาลงเลยครับ
<laughs> อ๋อยังไม่อยากเปิดตัวนะ เอ้าลงปุ๊บมีคนมาจ้างเยอะไม่ดีอะ
โอ้ยไม่ไม่ไม่ครับ
<laughs> ไม่นะ รอจบเป็นตัวก่อนใช่ไหม
ครับ แค่ว่า
โอ้โหเยี่ยมมากไหนถ้าดูข้างๆ เป็นครึ่งหัวของพญานาคนะแต่แสงมันไม่พอนะ
<laughs>
อ๋อ ตรงเครานี่ก็เป็นลายเหมือนลายกระหนกไหม
ครับเป็นลายกระหนกเหมือนนี่แหละครับ
เหมือนหัวข้างบนอะนะ
ใช่
อ๋อ เยี่ยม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 ขอบใจน้องส้มผักมากนะครับ
<laughs> ครับ
ครับ โชคดีครับ ขอบใจมาก
เรา